กงลงกงลง
บุกครัวนะครับ มาดู เจ้าแม่นะครับ เปลี่ยนจากเจ้าแม่มาเป็นแม่ครัวนะครับตอนนี้
เป็นได้ทุกอย่าง
หนูพาเอิญได้เนี่ยเจ้าแม่นะ
เป็นได้ทุกอย่าง
ดูครับยูอาร์เอฟซีครับลาบหมูป่ะเนี่ย
จ้ะ
อืมลาบหมู
อืมลาบหมูนะครับ
ก้อยหมู แม่เมื่อหนูพี่งามเลยแล้วล่ะ
อ๋อ นี่หมู ลวกหมูนะครับ
เอาว่างไว้ซ้ำละเดี๋ยวแม่สิล้าง
ตำหำบักมี่ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่หมดแดงจั่งสิแซ่บ
โอ้ ใส่เครื่องหลายบ่ซ้ำตำเมียงอะเนาะ
จ้ะแม่บ่แม่นเว้าถึง
นั่นเด้ใบอัน ฮะ
ตำหำบักมี่ใส่ข่าใส่มดแดงใส่ตะไคร้แซ่บ
อัน
เมื่อวานนี่ได้เพิ่นตำ
หมากแค่หั่นเด้
อ๋อ
บักแคก็แซ่บเนาะแม่
เออ
แค่กินกับแจ่วหั่นน่ะมันแฮ่งแซ่บ
เฮ้ยคนเพิ่นถามหาอยู่เด้อเมื่อคืน
แต่ว่าซุมื้อบ่กินจักเที่ยว่า
ตี
มันฟันบ่ดีแข้วบ่ดีมันยำบ่ได้
ตี
ไปยำมันในอีขามหรือแข้วยินเลยกินหยังก็บ่ได้
อืมเพิ่นบ่ให้ยำหลายเดะแม่นบักขามมันสิเฮ็ดให้เหงือกเรามันฟันโยกเฮ็ดให้เหงือกหลวม
อมไว้ซื่อ
อมซื่อซื่อ
มันพอมันอ่อนแล้วจั่งยำนะ
แม่น
อ๋อนี่คือต่อไฟมาแล้วเนาะครัวนะครับมีไฟแล้วเนี่ย มายั่วยั่ว FC ต่อนะครับ กับพี่มนต์นะครับ ดูนะครับบักกอกครับ
แม่บักกอกเหลือหน่วยเดียวนี่บ่
ใส่มีอยู่ติเหลียอยู่ติ
เหลือหน่วยเดียวนี่
หน่วยหนึ่ง
เออเอาหน่วยเดียวเลยไข่ต้มมันเหลียให้อยู่หั่นน่ะ
อืม
อืม สุดท้ายแล้วนะครับ
อะอะอะใส่คนละครกแบ่งครึ่งกันคนละอืม แบ่งครึ่งกัน
เอาลืมเอาแตงไปกินกันบ่นี่
แบ่งครึ่งคนละครึ่ง
เอาไปกินแม่ไปกินกับลาบหมู อืม เอาไปเลย
นี่ผงนัว
เออ
โอ้ย ใส่หน่อยใส่หลายนี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
กับลาบหมูละหั่น
แม่น
ไม่ใส่หน่อยแท้
ว่าหันลืม ลืม
มันครกน้อยๆนึง
<laughs>
ลงครกใหญ่
นี่ละน้ำปลาร้าขวดหนึ่ง
อ๋อนะครับน้ำตาลเหรอพี่
จ้าน้ำตาลหน่อยนึง
นี่ครับน้ำตาลนิดนึงนะ
มันครกน้อยๆ
อืม
อืมปลาร้า
อืมผัดครกใหญ่เราจั่งใส่หลายครกน้อยเราก็ใส่น้อยๆ
ซุ่มสร้างเพิ่นก็นั่นเศร้ากินข้าวเถอะว่า
จักหน่อยนี่แหละอีกว่าโดนหรอกอืมทะลุจอนะครับ น้ำลายแตก คนไทยกันไม่แตกแล้วไหมกำลังแล้วกำลังแล้ว ของแล้วนะ
ตำคุมื้อ
มนเปิดร้านเลย เปิดร้านเลย
ตำคุมื้อ
เปิดร้านเลย
เปิดร้านกินฟรีบ่ตำให้กินฟรีเลยบ่ขาย
ขายถึก
<laughs> คนละสิบบาทบ่
ๆอืมห้าบาทสิบบาทพอได้ค่าปวดแขน
แม่นอือ
ให้เอ็มชิมหน่อย
ก็ซิมหน่อยอะ
อืม
เขาบ่ซิมหลายๆ
อย่าไปกินน้ำ
มันตำหลายบ่ได้มันต้องตำทีละครกน้อยๆ
แม่น มันเหลือเนาะ
อืม
มันสิแบบมันสิเซ็งแล้วมันจะคลายเครื่องมันจะเซ็งนะครับ
ซิมตอนสุดท้ายลุงสิกินตอนใด
นี่
ตำหยังน่ะ
อ่ะ
ตำหยัง
ตำบักหุ่ง
บ่ย่อมแล้วตำหงทำเป็นตำอุ้ย
อ้าว
โอ้ย
พี่แจ็ค
อ่าคำแจ๊กอย่าเพิ่งอิ่มอย่าเพิ่งอิ่ม
โอ้ขอบคุณครับพี่ นักการนักการ
เขาให้เขาให้กินข้าวกันเหรอบ่นี่ฮะ
มากิน ผมใส่อยู่ผู้เดียวเนี่ยอยากอายอยู่นี่แต่ว่าการการอยากอาย
กินข้าวกันเหรอบ่นี่ เอาไม่เห็น
ยัง
ของผมกับม่อหมอ
หลังน่ะ
อ้าวกิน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 
หมอคือกัน
ฮะ
ช่างกินแล้ว
ฮะ
เงินช่างพงกินแล้วไปแล้ว
ลุงไม่กินเหรอ
อ่าครับ
ลุงบอกกินก่อนเลย
เพิ่งกินแล้วครับ
ฮะ
ลุงมีส้มตำ
มาพี่ย้ำเข้ามา
โอ้พริกแห้งจวดจ้าดอ๋อกินน้ำเดียวกินน้ำเดียวเพราะว่า
กินไปเลย
โอ้จวดดีตำหู
คนกินเจกินส้มตำ
ขนลุกเลย
บาปเด้อ
ขนหัวลุกเลยเพชร
มาพี่มา
ชวนคนกินเจกินส้มตำบาปเด้อ
มันมีแมงวันไข่ลงไปนะ
มีปลาแดก
เอา
ไข่อะบาปเลยนะ
กินผักไหมผักก็ไม่ได้บ่
ปลาร้า
อ๋อมีแตง
แมงวัน
มันมีปลาร้าไง
อ๋อ
ไม่พี่มีกับข้าวอยู่ ให้คำแจ็คเขากินก่อน เขาจะได้ไปทำงาน
ทำแจกเมอยบ่ จะได้ยินบ่ ผสมปูนเลย เขาให้เจ้ากินแล้วไปทำงาน สุดยอดเลยแมันวะ
สุดยอดพี่
เป็นไงบ้าง
ออกกำลัง
เป็นไงบ้าง
อ่ามีความรู้สึกว่า
อืม
เมื่อยครับ
ไปงานแล้ว
เหนื่อยแล้วอ่าม่วนครับ พี่พี่พาเฮ็ดก็เฮ็ดจับ จับหน่อยจับหลายเฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นพาก็เฮ็ดก็เฮ็ดไปนำเพิ่น
อยู่ขอนแก่นบ่ครับ
อยู่กสิณครับ
อืมกาฬสินธุ์
บ้านอยู่กสิณครับ
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองน่ะพ่อแต่ว่าผมเกิดอยู่ขะม่วง
เอาเจอมาจาก
เป็นคน
อืม
คำมอง
นึกว่าอยู่กับทีมพี่ต้าอยู่ขอนแก่น
แม่ครับแม่ขะม่วง อ่าก็อยู่นำพี่ต้านะครับ แต่ว่าบ้านเกิดน่ะอยู่กสิณครับ
อืมอืม
ถ้าก็เที่ยวไปขอนแก่นไปออฟฟิศ
คำม่วง
อืม
ครับ
กินข้าวแล้วก็ทำเนี่ย
ขะม่วง
วีระพงษ์วงศิลป์
แม่นครับ
อาจารย์วีระพงษ์
อืมครับมีอยู่ขึ้นอีกไหม
ไก่อำเภอนามนบ่
มาเร็ว
ศิลปินภูไทย
เลยไปอีกครับ
ๆไปไปล้างมือ
มามาพี่ชัย
อืม
ตำสดๆเลย
พี่มา พี่มา
เออเพิ่นตำสดๆ
มาพี่พี่มาบัดนี้ผมสิถอยได้บัดนี้ไปซอยเพิ่นแล้วบัดนี้
เอาเดี๋ยวบอกสู่ฟังเนี่ย
ครับผม
อยู่คำม่วงเด้อ
แม่นครับ
อืม
อยู่เป็นเป็นคนผู้ไทยเลยสมเด็จไปหานะ
อืม
เลยสมเด็จแต่บ้านหนองยางบ้านโพนผ้าใหม่แพรวานะพี่
ครับครับ
บัดที่นี้กับผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ผมไปบ้านลุงผมก็ไปทางนั้นแหละ
จับ แม่นครับ
ผมไป ผมอยู่ศรีธาตุ
อืมครับ ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นยันไม่ได้เรียนหนังสือเพิ่นก็มาพามาอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อืม
ก็ได้ได้มาเรียนกาฬสินธุ์
ป้าพี่จิมมี่ชอบแจ่วมากเลย
แล้วก็มาเฮ็ดงานนำพี่สุพี่ตาเนี่ยแหละพี่
อ๋อ
บัดทีนี้ อันพ่อเพิ่นน่ะพ่อผมอะเพิ่นน่ะป่วยเป็น
หมูน้ำ ปิ้งหมูน้ำ
ไตวายระยะสุดท้ายก็เที่ยวได้เบิ่งแหน่
บ่แล้ว
อืม
ก็เลยเวลาออกจากงานไปอยู่บ้าน
คนเช่าขายเหรอวะ
บัดนี้พอมีกิจกรรมค่อยมาเล่นเล่นนำเพิ่น
อืม ครับผม
บ่ได้อยู่ประจำคือ
เจ้าก็ไม่ขายอ่ะ
ก็เป็นทีมของลีอาเนาะ
เพิ่นแล้วบัดนี้แม่นครับ แม่นครับ
ที่จะบอกหลายหนึ่ง
ทีมงานของ
ใช่ครับ
บอสนุบอสแนนนะครับ
โอ้ได้การนะพี่
จวดจวดจวด
ใส่บวกเข้าไปแล้วจวดเลยเนาะ
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เทพปอนเพชรเจียวขายประกอบ
อืมแจวขายเหรอ
ครับ
โอ้ยบ่ขายกันให้จำอยู่ดอกเว้ยเว้าให้
บ่เฮ็ดแก้วมันสูตรเจ้าอะนะ
อืม
โอ้ขายทอดให้แล้วเด้เต้
เออขายแก้วไปฮะ
ขายแล้ววะ ขายทอดให้ละ
ขายออนไลน์เลย แต่มันต้องตำสดเนาะมันยังแซ่บ
มันต้องตำสดมันใส่สารกันบูดไม่ได้
อืม
มันต้องตำแล้วกินแล้วก็
บ่ขายให้สดๆนั่นแหละ
มาพี่
อ๋อใช่
ยับเอายับเอากันยับเอากัน
ก้อยหมู
ยับเอากันพี่ชาย
ลาบหมู
ผมจะไปถอยได้ป่ะนี่ครับพอแล้วพี่
พอแล้วป่ะ